ថាយាយជាជនជាតិអីគេ
ជាតិជាតិខ្មែរយើងនេះខ្មែរសៀម
ជនជាតិខ្មែរសៀម អញ្ចឹង
អឺ
ในคลิปนี้นะครับสาวเขมรสัมภาษณ์ยายเฒ่าซึ่งยายนะครับแกเป็นชาวอีสานใต้นะครับ
អូអត់ទេ យាយ គាត់ជន ជាតិខ្មែរ បងប្អូន ដោយសារតែ គាត់និយាយ ខ្មែរគឺ ច្បាស់មែនទែន សូម
ซึ่งจะพูดภาษาอีสานปนเขมร ซึ่งภาษานี้ค่อนข้างต่างจากภาษาเขมรที่ผู้หญิงคนนี้พูดด้วยนะครับ ก็ได้มีคอมเมนต์มากมายนะครับ ต่อคลิปนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวกัมพูชานะครับ คนไทยบางคนนะครับบอกว่า คุณยายก็เป็นคนเขมรก็ถูกแล้วครับ แต่แกเนี่ยเป็นคนไทยไม่ใช่คนกัมพูชาซะหน่อย แกเป็นเขมรถิ่นไทย หรือคนไทยเชื้อสายเขมร คนที่นี่อยู่กันมาเป็นพันปีแล้ว และพื้นที่นี้ไม่เคยเป็นของกัมพูชา และไม่เคยเป็นคนกัมพูชาแน่นอน ซึ่งบางคนเนี่ยก็มาบอกว่าชาวเขมรบนหรือชาวเขมรอีสานใต้ คือคนกุยเป็นคนพื้นที่เดิมที่ผสมกับคนเขมรล่างจากแถบกัมพูชาที่อพยพมากลืน รวมทั้งผสมผสานกับลาวจากอีสานตอนบน สัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยแตกต่างกันไปแต่ละคน แล้วก็ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมสยามจากการถูกรวมเป็นรัฐไทยจนมีเอกลักษณ์เฉพาะ แต่บางคนบอกว่าคนกุยไม่ใช่เขมรค่ะ คนกุยหรืออีกชื่อหนึ่งคือสวย ส่วนเขมรคืออีกเผ่าค่ะ หรือชาวไทยบางคนเนี่ยบอกว่ายายบอกว่ายายเป็นเขมรเลอ เขมรตอนบน เกิดตรงนี้แหละไม่ได้อพยพมาจากเขมรกรอม เขมรกัมพูชา ภาษาเขมรคล้ายๆกันนี่แหละ แต่ก่อนไม่มีการแบ่งแยกดินแดนก็อยู่กันเป็นกกเป็นเผ่า หรือบางคนเนี่ยบอกว่านี่อยู่สุรินทร์ภาษาเขมรสุรินทร์กับกัมพูชาเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เอาอะไรมาเหมือนโคตรเพอเจอร์ หรือชาวกัมพูชาคนนี้นะครับ ได้มาแสดงความเห็นในคลิปนี้นะครับ คนแก่สุรินทร์พูดเขมรชัด เพราะว่าเมืองสุรินทร์เดิมเป็นของเขมร เขาเป็นคนเขมร ไม่ใช่สยามเขมร แล้วก็มีคนไทยนะครับ มาตอบกลับในคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ ยายแกเนี่ยอยากเป็นคนกัมพูชาหรือถามยายแกแล้วหรือยัง และชาวไทยท่านนี้นะครับ ก็มาตอบเสริมว่า ผมก็พูดเขมรตอนบนได้และผมเป็นคนไทย ไม่ใช่เขมรกรอม พูดภาษาเขมรกรอมไม่ได้ อย่าเลอะเทอะ หรือคนไทยท่านนี้นะครับ มาตอบกลับว่าก็ใช่ค่ะ แต่การสู้รบสมัยก่อนก็แย่งดินแดนไปมา เราคนเขมรสุรินทร์ก็ภูมิใจที่เกิดเป็นคนเขมรที่มีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเขมรโบราณที่อยู่ในถิ่นไทยนะ หรือบางคนเนี่ยมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ มันก็เหมือนเขมรมาทำงานที่ไทยแล้วฟังภาษาไทยออก สมัยก่อนเขตไหนติดชายแดนเขมร เข้ามาขายแรงงานอยู่นานๆ เราก็ฟังออกพูดได้เหมือนกับภาษาคุณนั่นแหละ หรือท่านต่อมาเนี่ยนะครับ มาตอบกลับในคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านนี้ว่า เขาอพยพมาตอนโดนเขมรแดงไล่ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ซึ่งคนไทยท่านนี้นะครับ ก็ได้มากล่าวว่าพยายามจะให้แกเนี่ยเป็นคนเขมรให้ได้เลยใช่ไหม แกก็บอกอยู่ว่าแกเป็นคนไทย แต่แกพูดเขมรไม่ได้ ไม่ได้ย้ายมาจากไหนเลย แกก็บอกว่าแกไม่ใช่เขมรกรอมอะไรนั่นน่ะ ซึ่งก็ได้มีคนไทยนะครับมาตอบอีกว่ายายบอกฉันก็อยู่ของฉันตั้งนาน ยายผมก็ไม่เคยบอกนะว่าอพยพย้ายมาจากไหน แล้วก็ต้นเม้นนะครับตอบกลับว่าจริงครับผมก็คนสุรินทร์ก็อยู่มาหลายชั่วอายุคนละไม่ได้มาจากไหนเลย ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้เนี่ยได้มาแสดงความเห็นว่ามันน่าเศร้ามากเมื่อดูฟังคุณยายพูดภาษาเขมรแล้วเราเสียดินแดนตรงนี้ไป ให้กับประเทศไทยมาหลายปี แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบว่า ไทยปกครองเขมรกว่าสี่ร้อยปีคิดว่ากี่ชั่วอายุคนคุณไล่นับญาติไม่ถูกก็แล้วกัน แล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับเสียแผ่นดินให้ใครหรอคะสยามหรือว่าไทยแลนด์ในปัจจุบันไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครตรงกันข้ามกับกัมพูชานั่นแหละที่อดีตเคยเป็นเมืองขึ้นของสยามที่โดนฝรั่งเศสมาแยกไปแล้วก็ต่อด้วยเวียดนามเพิ่งมาเป็นอิสระแล้วก็ตั้งเป็นประเทศแคนโบเดียได้ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยปี แถมยังมีสงครามล้างเผ่าพันธุ์กันเอง เอาเวลาไหนมาเป็นเจ้าของอาณาจักรในไทยบ้าบอจริงๆแล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับถ้าฝรั่งเศสไม่เข้ามากัมพูชาก็ไม่มีแผนที่ในโลกด้วยซ้ำอย่าไปอะไรมากมายกับพวกที่ประชากรในประเทศเนี่ยเรียนหนังสือแค่วันละสองชั่วโมง ก็อย่างที่เห็นในโลกโซเชียลคุณภาพของประเทศนี้คุณภาพตามมาตรฐานถิ่นกำเนิด และท่านต่อมานะครับเป็นชาวกัมพูชาได้มาแสดงความเห็นต่อในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ สยามเป็นโจรใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเอาดินแดนเขมรไป แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับว่างั้นก็เศร้าเสียใจต่อไปแล้วกัน ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เนี่ยนะครับมาคอมเมนต์ว่าเขมรได้ยกดินแดน และวัฒนธรรมของเขมรให้แก่ประเทศไทยตอนนี้พวกเขาไม่ใช่เขมรสุรินทร์อีกต่อไปพวกเขาคือสยามไม่ใช่กัมพูชา ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีชาวกัมพูชาอีกคนเนี่ยนะครับมาตอบกลับว่า แล้วคุณเขมรบริสุทธิ์อย่างพวกคุณล่ะ ที่อยู่มาเกินครึ่งชีวิตแล้วพวกคุณทำอะไรเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินบ้างและมีคนที่ช่วยรักษาส่งเสริมวัฒนธรรมบ้างไหมหรือแค่พูดไร้สาระไปวันๆซึ่งมีชาวกัมพูชาอีกคนนะครับมาตอบกลับว่าคุณพูดถูกฉันอยู่ในประเทศไทยมาสิบปีพวกเขาไม่เคยเข้าข้างฝั่งเขมรของเราเลยและพวกเขาก็ดูถูกคนของเราอยู่เสมอในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับก็มาตอบกลับว่า เราควรเก็บความรักความสามัคคีของเขมรของเราเอาไว้ไม่ควรไปรักใคร ซึ่งท่านต่อมานะครับเป็นคนไทยท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่าสงสารคุณยายมากท่านไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังตกเป็นเครื่องมือของสาวคนนี้ แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับว่ามันพยายามจะให้ยายยอมรับว่าแกเนี่ยมีเชื้อสายมีเชื้อสายเขมรแต่แกบอกว่าแกเป็นสยามมันก็สะอึกไปเลยนางเขมรต่ำต้อย แล้วก็ต้นเม้นนะครับตอบกลับว่าทำไมต้องมาทำอะไรกับประชาชนบ้านเราแบบนี้ด้วยแล้วก็มีท่านต่อมานะครับมาตอบว่าอยากได้อยากเป็นเลยต้องทำแบบนี้และคนนี้นะครับตอบอีกว่าเขาอยากให้สุรินทร์เนี่ยไปรวมกับเขมรครับกัมพูชาอยากได้พื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของเรา ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้เนี่ยได้มาแสดงความเห็นว่าผมเป็นคนสุรินทร์ดั้งเดิมครับพูดได้ห้าภาษาครับเป็นความโชคดีที่เกิดเป็นคนหลายเชื้อชาติแต่ภาษาที่ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันคือสามภาษาครับเขาถามถึงความเป็นอยู่สารทุกข์สุขดิบของยายครับเคลมตรงไหนครับ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์ตรงนี้นะครับได้มีคนไทยเนี่ยมาตอบกลับว่าตอนถามมันไม่ได้เคลมแต่มันไปเคลมตอนอื่นอย่าโลกสวยมันเคลมทุกตรงแหละ แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบอีกว่าเป็นการเคลมทางอ้อมค่ะพวกมันกำลังจะสื่อว่าแผ่นดินของไทยเป็นของเขมรไม่งั้นจะมีคนพูดภาษาเขมรอาศัยอยู่ได้ยังไงคอมเมนต์ของเขมรโง่ๆบางคนยังพูดเลยว่าคนไทยขโมยแผ่นดิน เป็นคนหลายเชื้อชาติพูดได้หลายภาษาเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าอาศัยอยู่ในประเทศไทยก็อย่าให้เชื้อเขมรมันแรงนักปกป้องประเทศไทยบ้างซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่า คนเขมรในประวัติศาสตร์เขมรไม่มีไทยไม่มีเวียดนาม ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับมีคนไทยมาตอบกลับอีกว่าประเทศที่ล้าหลังที่สุดในอาเซียนแต่หลอกกันเองว่าเคยยิ่งใหญ่มาก่อน ซึ่งมีอีกคนนะครับมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้ว่าอย่ามายุ่งกับพวกเราชาวสุรินทร์เราอยู่อย่างสงบสุขเราไม่อิจฉาใครถ้าคุณเกิดหนึ่งล้านปีที่แล้วและอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เราจะเชื่อคุณกรุณาอย่ามายุ่งอย่าวิจารณ์คนไทย ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับมีชาวเขมรอีกคนมาตอบกลับว่าคุณเป็นคนเขมรแต่คุณไม่รักเขมรคุณได้กลายเป็นคนไทยแล้วไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ โดยคนไทยท่านนี้เนี่ยได้มาแสดงความเห็นว่าคำคนเขมรไปดูแลคนในเขมรให้มีชีวิตที่ดีก่อนเถอะสุรินทร์คือคนไทยเจริญแล้วจ้า และมีชาวกัมพูชาอีกคนนะครับได้มาแสดงความเห็นว่า ตอนไปประเทศไทยเขมรบุรีรัมย์เขมรสุรินทร์เขมรศรีสะเกษดูถูกเขมรหนักมาก และมีคนไทยนะครับมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับก็เขาเป็นคนไทย จะให้เขาเป็นคนเขมรให้ได้เลยนะ และมีอีกคนนะครับมาตอบอีกว่า คิดเองไหมอคติมากไปหรือเปล่า แล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบอีกว่าผมไม่เคยบอกว่าคนที่อยู่ในลาวเป็นคนไทย ไม่เคยบอกว่าคนสิบสองปันนาเป็นไทย ไม่เคยบอกว่าคนเชียงรุ้งเป็นคนไทย ทั้งๆที่เราพูดคุยกันเข้าใจใช้ภาษาเดียวกัน แต่เราเคารพความเป็นประเทศของเขา เราคนไทยจะไม่พยายามยัดเยียดคนประเทศอื่น ให้เป็นประเทศของตัวเอง และมีคนไทยนะครับมาตอบอีกว่าคนไทยนี้รักสงบไม่เคยไปว่าใครก่อน แต่พวกคุณมาก๊อปปี้คนไทยเลยโกรธ เป็นธรรมดา คนทั้งโลกรู้ว่าคนไทยนิสัยดี ไม่งั้นเขาไม่มาเที่ยวไทยทั้งโลกหรอก พวกคุณก็แค่ทำนิสัยให้ดี ไม่เอาแต่อิจฉาไทย รัฐบาลพวกคุณนั่นแหละ สอนให้คนเขมรเกลียดคนไทย ยิ่งทำให้ดูแย่ในสายตาชาวโลก และชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่าเสียใจที่แผ่นดินเราและชาวเขมรแพ้ต่อประเทศไทย แต่มองลงมาบนถนนทุ่งนาสวยกว่าประเทศไทยที่เต็มไปด้วยถนน ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ มีคนไทยมาตอบกลับว่า ถ้าเสียแผ่นดินให้ไทยเขมรคงเป็นเมืองขึ้นของไทยแล้วแหละ คิดวิเคราะห์ดีๆ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งมีคนไทยนะครับมาตอบอีกว่าไม่ต้องเศร้า ยายแกเป็นคนไทยมีสวัสดิการที่ประเทศไทยโคตรดีเลย แค่ไปโรงพยาบาลก็ใช้สิทธิ์สบายๆ และมีคนไทยนะครับมาตอบอีกว่า ตั้งแต่ร้อยปีแล้วเขมรสูง เขาไม่คิดจะลงไปอยู่กับเขมรต่ำหรอก และคนนี้นะครับตอบอีกว่า น่าเศร้านะ เราภูมิใจที่เกิดเป็นคนเขมรภูเขา มีกษัตริย์ปกครอง เรารักภาษาเขมรและรักประเทศไทยเพราะเราเกิดที่นี่ไม่ได้อพยพมาจากไหน และก็มีอีกคนนะครับมาตอบอีกว่าเขมรเป็นเมืองขึ้นสยามมา สี่ร้อยยี่สิบสาม ปี ถ้าฝรั่งเศสไม่เข้ามาจังหวัดเสียมเรียบ พระตะบอง เกาะกง ศรีโสพลก็เป็นของไทยตอนนี้ และคนนี้นะครับมาตอบอีกว่าถามยายหรือยังว่าอยากเป็นคนไทยหรือว่าคนเขมร ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ได้มาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่า เมื่อก่อนสุรินทร์เขมร แต่ตอนนี้เป็นสุรินทร์ไทย ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาอีกคนมาตอบกลับว่า ถ้าคนไทยสุรินทร์พูดไทย มันไม่ใช่เขมรแล้ว ซึ่งท่านต่อมานะครับ เป็นคนไทยได้มาตอบอีกว่า สุรินทร์คือประเทศไทยตั้งแต่ตายายคุณยังไม่เกิด อย่ามาอ้างว่าเป็นของกัมพูชา ชื่อจังหวัดภาษาไทย ตาทวดผมเป็นคนสุรินทร์อายุหนึ่งร้อยปี ยังอ่านเขียนเป็นภาษาไทย แล้วก็มีคนไทยอีกคนนะครับ มาตอบอีกว่า ไม่ไปทวงเกาะฟูกัวเวียดนามใต้บ้างหรือ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านต่อมาเนี่ยนะครับได้มาตอบอีกว่าสุรินทร์ไม่เคยตกเป็นของกัมพูชากัมพูชามีประเทศได้เพราะว่าไทยตัดแบ่งให้ฝรั่ง อย่างโง่กัมพูชาแค่ทาสที่คนไทยส่งไปรับใช้ฝรั่งและกัมพูชาไม่เคยรบชนะไทยมีแต่ไทยที่ปกครองกัมพูชา คนสุรินทร์คือถิ่นกำเนิดในไทยไม่ใช่แค่คนสุรินทร์ที่พูดภาษาท้องถิ่นได้ประเทศไทย ยังมีภาษายาวีแบบมาเลเซียภาษาม้งภาษาแมวภาษายวนแบบเวียดนามและอีสานแบบลาวอย่าเคลมโง่ๆไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่า ในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เสียมมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่รวมทุกสัญชาติในประเทศเป็นไทยและเปลี่ยนชื่อประเทศ เขมรสุรินทร์บอกเป็นคนไทยมันไม่ผิดเพราะว่าประเทศไทยมีความหลากหลายสัญชาติที่รัฐธรรมนูญไทยรวมเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับได้มีคนไทยมาตอบกลับว่าคำว่าโสรินหรือว่าสุรินทร์เขาเพิ่งใช้ไอทิศไปศึกษาประวัติจังหวัดสุรินทร์มาใหม่นะว่าจังหวัดสุรินทร์เกิดขึ้นมาได้อย่างไงไหนๆก็มีอินเทอร์เน็ตใช้แล้ว Google ก็มี YouTube มีเข้าไปศึกษา และคนไทยท่านต่อมามาตอบอีกว่าบอกแล้วให้กินปลาเยอะๆสุรินทร์คือสุรินทร์เป็นคนไทยเขมรได้ก่อน ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นคนไทย ท่านนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่าเมื่อหนึ่งร้อยสิบห้าปีที่แล้วไทยเคยเสียดินแดนให้กับสนธิสัญญาอังกฤษรัฐกลันตันตกเป็นของมาเลเซียปัจจุบันคนไทยที่นั่นก็พูดภาษาไทยแต่ถือสัญชาติมาเลเซีย ซึ่งได้มีคนไทยนะครับมาตอบในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับในพม่าก็มีครับตะนาวศรีพูดภาษาไทยแต่เป็นคนพม่า ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับซึ่งคนไทยท่านนี้เนี่ยได้มาแสดงความเห็นว่าเอายายเขาไปลงช่องได้ขออนุญาตไหมนั่น พี ดี พี เอ รู้จักไหมทั้งโทษทั้งปรับจับแจ้งเลยครับ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับได้มาแสดงความเห็นว่าพยายามพูดเขมรใส่ยายเพื่อจะเคลมเป็นในๆว่านี่ไงคนพวกนี้คือคนที่มีเชื้อสายเขมรดั้งเดิมถึงพูดเขมรฟังเขมรได้ ซึ่งได้มีคนไทยนะครับมาตอบอีกว่าคนไทยพุทธที่สามจังหวัดชายแดนใต้เขาเกิดและโตที่นั่นส่วนใหญ่พูดหรือฟังภาษายาวีวงเล็บมาลายู เขาเหล่านั้นเป็นคนไทยวงเล็บสยามไม่ใช่คนมาเลเซียตันกะง่ายๆแบบนี้คนมีความรู้เข้าใจ ซึ่งท่านต่อมานะครับได้มาแสดงความเห็นว่า ฟังใหญ่พูดรู้และเข้าใจทุกคำเพราะว่าคนสุรินทร์เป็นเหมือนกันแต่ฟังสำเนียงของน้องๆดูบ้างมาดูบ้างเพราะน้องเป็นคนเขมรกัมพูชาแท้ ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่ายายชาวเขมรคนนี้พูดเหมือนเสียมเรียบอังกอร์ ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้บอกว่าเขมรถิ่นไทยจ้า ในขณะที่ท่านต่อมานะครับได้มาแสดงความเห็นว่าการตั้งคำถามถึงต้นตอทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างระหว่างไทยและกัมพูชา คนนี้นะครับเป็นชาวกัมพูชานะครับ ในขณะที่คนไทยท่านต่อมานะครับท่านนี้มากล่าวว่าผมเป็นคนสุรินทร์ยายแกบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนไทยพูดไทยขแมคุณก็อยากให้ยายเนี่ยเป็นชาวเขมรอีก คุณฟังไว้ขแมสุรินทร์ฟังเขมรไม่รู้เว้ยกลับบ้านคุณด่วนเลย ในขณะที่ท่านต่อมาเนี่ยนะครับได้มาแสดงความเห็นว่าแน่จริงก็เอากลับไป เป็นคนเขมรได้สิคิดดูว่าคุณยายเขาจะยอมไปอยู่ไทยอยู่ในที่ที่เจริญแล้วจะลดตัวไปเมืองคุณทำไมลูกหลานช่วยดูแลคนแก่ในบ้านด้วยนะอยู่ในแผ่นดินไทยอย่าให้คนแปลกหน้าสัมภาษณ์อย่าบอกกับใครว่าเป็นคนเขมรคนนี้ไล่ไปให้ไกลอย่าให้มันมาทำคอนเทนต์ฟรีๆถ่ายยายขออนุญาตหรือเปล่าไม่รู้เขมรรู้จักคำว่ามารยาทไหม ครับนี่เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่ผมนำมาจากในโพสต์ของชาวกัมพูชาคนนี้นะครับสำหรับที่มาของคอมเมนต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเพื่อนๆนะครับสามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ